ชาเขียวมะนาวโซดาทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ เราเอาเบสชาเขียวที่เราต้ม แล้วก็แช่เย็นไว้นะคะ มาทำเป็นชาเขียวมะนาวโซดาวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมง่ายๆกันเลยนะคะ เริ่มจากชาเขียวนะคะ ใส่น้ำชาเขียวแก้ว 16 ออนซ์ลงไป 60 ml เปิ้ลแบ่งเป็น 2 ช็อตนะคะ ช็อตละ 30 แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์ใส่ไป 80 ml นะคะ 2 ช็อตเหมือนกันค่ะ ครั้งละ 40 ml จากนั้นเปิ้ลก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป 16 ออนซ์ 2 ช้อนโต๊ะ 22 ออนซ์ 3 ช้อนโต๊ะ หวานมากน้อยปรับกันได้ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไป 16 ออนซ์ 20 ml 22 ออนซ์ 30 ml ค่ะ คนให้ละลายเข้ากันทั้ง 2 แก้วเลยนะคะ พอเข้ากันแล้วเราก็จะมาเทใส่แก้วที่เราจะเสิร์ฟเลยนะคะ ทั้งแก้ว 16 ออนซ์ แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำแข็งให้เต็มทั้ง 2 แก้วเลยค่ะ พอน้ำแข็งเต็มแก้วแล้วเราประดับมะนาวด้วยสักแว่นนะคะ เพิ่มมูลค่าของน้ำชาเขียวมะนาวโซดาของเรา แล้วก็เติมน้ำโซดาให้เต็มแก้วเลยค่ะ น้ำโซดาถ้าอยากให้ซ่ามากๆนะคะ ต้องเอาน้ำโซดาที่แช่เย็นนะคะ มาเทใส่ จะได้รสชาติที่เย็นซ่าชื่นใจแล้วก็เปรี้ยวหวานของน้ำมะนาวและชาเขียวด้วยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ทำดื่มเองที่บ้านก็ได้ หรือว่าจะทำขายสร้างรายได้ก็ดีค่ะ ลองทำนะคะทุกคน